สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึงครับใน Plant vs Zombies เซิร์ฟประเทศจีนนั่นเองนะครับวันนี้เนาะเรามาอยู่กับน้องทับทิมนะครับน้องทับทิมเนี่ยเป็น พืชที่ จะเรียกว่าเป็นพืชหรือเปล่าหรือมันเป็นถุงอันนี้เราเราก็ไม่แน่ใจนะแต่เราเรียกว่าเป็นน้องทับทิมแล้วกันเพราะว่าน้องเนี่ยจะทำการยิงทับทิมใส่ซอมบี้นะครับค่อนข้างแรงเลยยิงหนึ่งทีเนี่ยซอมบี้ถึงกับแขนหลุดกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โจมตีไกลด้วยแถมเวลาโจมตีก็ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าแลกมากับการที่ recharge ค่อนข้างนานเนาะแล้วก็มีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดวงอาทิตย์นะครับก็ถือว่าแรงอยู่เนาะอืมแต่ถามว่าดีไหมความคิดเห็นส่วนตัวเราคิดว่าไปเล่นตัวโยนตัวอื่นน่าจะดีกว่าไม่ก็เล่นตัวสายฟ้าก็ก็สนุกไปอีกแบบเนอะแต่ถ้าเกิดว่า ต้องการความยิงแรงอะแนะนำเลยว่าต้องเป็น น้องคนนี้เท่านั้นนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าน้องทับทิมนั้นจะโหดหรือไม่ Let's go เราเข้ามาอยู่ในด่านคาวบอยกันแล้วนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นด่านที่ห้ามซอมบี้เดินเดินล้ำดอกไม้มาเนาะแล้วก็ห้ามใช้พระอาทิตย์เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาดอกทานตะวันไปก่อนเลยแล้วก็น้อง อ่าทับทิมเนาะทับทิมเสร็จแล้วเราเอาเป็น สองหัวต้องเอาไปเพราะมันมีตัวยิงไอตัวระเบิดไอตัวน่ารำคาญเนี่ยแล้วก็เอาอันติไป ที่เหลือเหรออันนี้ไปแล้วกันเอาน้องเอลซ่าไปเผื่อฉุกเฉินเนาะหนามดุยเนาะอันนี้ก็เผื่อฉุกเฉินนะครับแล้วอีกสองตัวอะไรเอานี่แล้วกันอ่ะอันนี้ด้วย โอเค มาครับเดี๋ยวเราวางดอกทานตะวันไปก่อนเลยนะครับสักสักกี่ต้นดี สัก สามต้นละกันเนาะสามต้น คือพระอาทิตย์อะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ต้องไอ้นี่มาก ต้อง รักษาไว้นะครับ อ่าการที่เราเอาตัวไฮเทคนี้มาข้อดีของมันคือถ้าเราใช้อันติไปแล้วอะ มันจะกันได้ทั้งแถวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราวางน้องทับทิมตรงนี้เลยเนาะมาแล้วทับทิมหนึ่ง ดูพิ้วโป๊ะเห็นปะค่อนข้างแรงเลยนะครับที่เดียวซอมบี้แขนหลุดเลยอะ คือบอกเลยว่าแบบแรงมากแต่เห็นปะ recharge นานมากๆดูเห็นปะปิ้งปิ้งปิ้งเห็นปะ โหดนะโหดเราคิดว่าทับทิมตัวเดียวน่าจะรอดอยู่ มั้ง เนี่ยเห็นปะปิ้งปิ้งเสียงเสียงแบบเสียงเป็นแบบ เหมือนแก้วกระทบอะไรบางอย่างอันนี้ดูไอตัวกระโดดมาละ เนี่ยแต่ว่า recharge น้องมันมันค่อนข้างจะ นานนะครับมันก็เลยแบบว่า เนี่ยซอมบี้จะมาละ ปึ๊บยิงหน่อยยิงหน่อย เรียบร้อยเห็นปะไม่ทันจะได้ระเบิดนะครับตายซะก่อนละ โอเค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 อ่ะเห็นปะตายละ อ่ะเอามาอีกตัวหนึ่งเร็ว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 อ่ะเรียบร้อยตายโป๊ะโป๊ะเป็นไง แรงปะ แรงมีอะไรไม่แรงอ่ะเห็นปะพระอาทิตย์เหลือต้องห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะผ่านไปได้แบบง่ายๆไหม สร้างอะไรเพิ่มดีอ่ะอันนี้แล้วกันน้อง Let it go หน่อย เอาไว้กันเหนียวเนาะ Let it go อ่ะ Let it go ไปตรงนี้หน่อย Let it go บุ้ม ทำเพื่ออะไรก่อน อ่ะแล้วก็เราวาง อ่า ulti ให้กับวอลนัทไฮเทคนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้ ไอ้นี่ด้วยเขาจะได้แบบกันไอ้นี่ให้เราเนาะกันซอมบี้ให้เราแบบเป็นแถว อ๋อมันมีการกระเด้งด้วยนะครับสำหรับไอ้ทับทิมนะครับมันจะกระเด้งไปแถวอื่นได้ด้วยอ๋ออันนี้ก็ต้อง บอกเพิ่มเนาะเพราะเมื่อกี้ตอนที่บอกตอนอธิบายหน้าคลิปนั้นเราไม่ได้บอกนะครับว่าน้องสามารถกระเด้งได้อ่ะน้องเอลซ่าไป ปั๊ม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  นี่ตรงนี้มี ulti นี่ต้องใส่ตรงนี้ ตุ้มอ่ะมาแล้วครับมาแล้วครับแต่เราก็ไม่กลัวเนาะเพราะว่า อ่ะเดี๋ยวเราใส่ ulti ให้น้องทับทิมก่อน อ้าวโอ้โหอะไรเนี่ย โหเสียดายเสียดายเสียดาย เสียดายมากเมื่อกี้ไม่ได้เห็น ulti เลยอะเสียดายเสียดาย อ่ะเอาน้องสองหัวไปยิงหน่อยโบ๊ะ ปึ๊บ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 อ้าวพระอาทิตย์เหลืออยู่ห้าสิบนะครับ เอลซ่ายิงทีเดียวก็น่าจะตายแล้วไหม Let it go บึ้มเรียบร้อย easy ไหม easy ด่านต่อมานี้นะครับก็ความยากเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือห้ามนำซอมบี้เข้ามาในวงนะครับไม่ใช่สิต้องเรียกว่าห้ามซอมบี้เข้าวงเนาะแต่ว่ามีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามเสียพืชเกินหนึ่งตัวนะครับส่วนพระอาทิตย์นั้นไม่ได้กำหนดเนาะเพราะฉะนั้นก็ใช้เซตเดิมเลย เขาบอกว่าเรามีพืชที่ใช้แล้วจะเสียไปนะครับแต่เราไม่แคร์หรอกเพราะเราไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกใช้หนามดุยทีเดียวมันก็ได้แหละเออก็ได้ก็ได้ก็ได้แปลว่าแปลว่าได้เออ โอเคไปเลยน้องทันตะวัน เดี๋ยวด่านนี้ต้องเอาน้องสายฟ้าลงก่อนนะครับเพราะว่า มันมีไก่เนาะมันมีไอตัวปล่อยไก่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เอาน้องสายฟ้าไปช่วยเนี่ยบอกเลยว่า น้องทับทิมก็ไม่รอด ว่าแล้วก็เอาน้องสายฟ้าไปก่อนหนึ่ง ช็อตมันช็อตมันลูกช็อตมัน เปียะ เห็นปะเปียะเปียะเปียะเออช็อตมันลูกช็อตมัน อันนี้น้องทับทิมอีกหนึ่ง น้องตอนนี้ไม่ใช่น้องทับทิมสิน้องสายฟ้าตอนนี้น้องสายฟ้าเราเป็นเลเวลสองนะครับเพราะฉะนั้นน้องจะมีความสามารถในการ stun ด้วยเป็นอะไรที่แบบ work มากเลยนะทุกคนปับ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  นี่นะช็อตไปตายไป ตายไป พระอาทิตย์หน่อยจ้าพระอาทิตย์หน่อยจ้าพระอาทิตย์หน่อยจ้า มาแล้วอ่ะน้องทับทิมวางตรงนี้ไปนะครับยิงทับทิม ยิงไปเลยลูก ต้องเรียกว่าน้องไม่ได้ต้องเรียกว่าคุณลุงแหละเพราะว่าคือแบบ เขาแก่แล้วอะเขามีหนวดเขาไม่น่าใช่น้องละ จริงไหมจริง อ่ะ อ่ะคุณลุงทับทิมคุณลุงทับทิมรีบๆมาเร็วๆคุณลุงทับทิม ก่อนที่เราจะตุยกันหมด อืม ยิงทับทิมไปลูกเออ ทับทิมทับทิม อืมทับทิมมาละเอาวางนี่แถวนี้เลยเดี๋ยวไอตัวไก่มันจะแผงฤทธิ์ละ เดี๋ยวเอาอันตีใส่ไปก่อน ฟาบกันหมด ติ้งติ้งอุ้ยเสียงไพเราะ นี่นะชอบมากเลยชอบเอฟเฟกต์ไก่ตอนโดนช็อตมากเลยอะ มันจริงๆมันมีฉากที่แบบช็อตแล้วกลายเป็น เค เอฟ ซี ด้วยนะชอบมาก ติ้ง ติ้งติ้ง อันนี้เอาสายฟ้าขึ้นมาข้างบนก่อน เออนั่นแหละช็อตไปลูกช็อตไป เออเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละอ่าช็อตไปช็อตไป เดี๋ยวเราจะเสริมความแกร่งให้กับน้องวอลนัทไฮเทคเรานะครับ อ่าช็อตอ่าเอาเอาจะพังแล้ววาบเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยนี่แหละช็อตไป ช็อตไปช็อตไปรัวๆเลย นี่แหละช็อตไปช็อตไป ช็อตรัวๆอ่ามาแล้วครับตัวเปียโนมาเดี๋ยวเรามาดู ulti ของน้องทับทิมแบบ จ่าๆกันเลยนะครับไปเลยยิง ปุ้ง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 เห็นไหมครับก็คือพอ ulti อ่ะการยิงครั้งสุดท้ายจะปล่อยเป็นทับทิมเม็ดใหญ่ออกมานะครับทำให้อ่าซอมบี้มัน stun นะครับ ว่าแล้วเราก็ต้องเอาน้องเอลซ่ามาช่วยแล้วแหละ นี่นะเอลซ่า ปุ้งเรียบร้อย เออเดี๋ยวเราดู ulti น้องทับทิมอีกสักรอบหนึ่งนะครับยิงไป โปะ ปุ้ง เอาละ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 นี่แน่ กันก่อนกันก่อน เรียบร้อย มันห้ามเสียพืชหนึ่งตัวใช่ไหมไม่เป็นไรเรายอมเสียเพราะเราจะรีบจบด้วยการใช้ ulti น้องเอลซ่า Let it go ไปเลยตุ้ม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 เรียบร้อย แบะ เป็นไงสนุกไหมทุกคน แล้วว่าน้องโหดอยู่นะเออ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปของพืชตัวไหนนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแล้วก็คลิปดีจากทางช่องนะครับไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ